ครับสวัสดีครับผมสุเมธนะครับจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับตัวนี้จะเป็นสาขาหลักนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับเป็นตัวยันม่านะครับ YM351A นะครับรถขนาด51แรงนะครับคันนี้รถสวยนะครับใช้งานน้อยสภาพใหม่เลยนะครับใช้งานแค่150ชั่วโมงนะครับ ที่สำคัญผ่อนได้ด้วยนะครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับหาซื้อรถไถมือ2สภาพดีนะครับใช้งานน้อยนะครับแล้วก็สามารถผ่อนได้ลองก่อนนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวยันม่านะครับ
ภายนอกกันดูตัวนี้
YM351A นะครับรถขนาด51แรงนะครับ รถปี66นะครับใช้งาน150ชั่วโมงนะครับรถสภาพใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ ตอนมาเป็นตอนแรกเนี่ยเป็นตัวเปล่านะครับแล้วก็มาติดตั้งใบดันใหม่นะครับใหม่เลยนะครับชุดใหม่เลยนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับสีสันเดิมๆสวยนะครับรถโอ้โหยังแบบ ใกล้เคียงกับรถใหม่อยู่เลยนะครับ รถไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับเดิมๆนะครับ ติดตั้งชุดใบดันใหม่เข้าไปนะครับ รถยังไม่เคยแกะนะครับพวกซีลล้อนงล้อหน้านะครับลูกหมากอะไรยังเป็นของเดิมโรงงานอยู่นะครับนี่ยางนะครับยางหน้ายางหลังนะครับ ดอกเต็มๆนะครับกระทะล้อเดิมๆนะครับ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ มาร์กนะครับตามหัวน็อตนะครับอยู่ครบหมด มาที่ห้องโดยสารนะครับเบาะเดิมนะครับแล้วก็พวกซุ้มล้อซ้ายขวาอะไรพวกนี้เดิมๆหมดนะครับ รถสภาพสวยนะครับสภาพใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะใส่เป็นผาหลังให้นะครับผันใหม่นะครับด้านท้ายนะครับเดิมๆแห้งๆนะครับยังไม่เคยแกะอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรอบ PTO นะครับก็จะมี2รอบนะครับ จะมี on off นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ on off อยู่ตรงนี้นะครับกดปุ๊บแล้วก็มาปรับรอบตรงนี้นะครับผม อ่ะ นี่พาชม สภาพภายนอกนะครับ รถสวยเลยนะครับใหม่ๆเลยนะครับ สติกเกอร์อะไรพวกนี้ยังของเดิมๆอยู่ครบหมดเลยนะครับ เนี่ยดู ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ อันนี้ใหม่นะครับ158ชั่วโมงนะครับ รถจะไม่เคยแกะนะครับท่อนโค้งท่อนคลัตช์เดิมครับซีลลงซีลล้อนะครับไม่เคยแกะนะครับสภาพใหม่ๆนะครับคันนี้ ยันม่านะครับ51แรงนะครับ คันนี้ ถ้าเทียบนะครับก็จะไซส์เดียวกับ L50 นะครับของคูโบต้านะครับ แต่มิติตัวรถนะครับความยาวความกว้างน้ำหนัก ก็จะเยอะกว่าคูโบต้าหน่อยนึงนะครับ อันนี้สำหรับภายนอกนะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวลองขับกันครับ นะครับ เครื่องยนต์นะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับเสียงเครื่องนะครับนิ่มๆเลยนะครับ รถสภาพใหม่เลยนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ารถมันใหม่นะครับ พวกเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ก็เดิมๆนะครับแห้งๆเลย ไม่เคยปรับไม่เคยยุ่งไม่เคยขยับอะไรทั้งนั้นนะครับ รถมัน100ชั่วโมงนะครับ มันก็คือรถใหม่นั่นแหละนะครับ สวยๆนะครับห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับ เครื่องดีติดง่ายเสียงเครื่องปกติ เดี๋ยวลองไปขับกันต่อขับกันดูนะครับสำหรับยันม่านะครับ51แรงนะครับ YM 351A นะครับ พวกจุดสัมผัสอะไรต่างๆนะครับถือว่าดีเลยนะครับรถยังสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นเกียร์นะครับไฮโลนะครับช้าเร็วแล้วก็อันนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผม ส่วนเกียร์นะครับ1 2 3 4จะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นใบดัน ฐานหลังนะครับตัวนี้ปุ่ม PTO นะครับก็หมุนปรับได้นะครับแล้วก็ ไปปรับรอบด้านท้ายนะครับ เวลาสตาร์ทอะไรก็เหยียบคลัตช์อะไรเหมือนกันกับคูโบต้านะครับผม เครื่องเกียร์อะไรดีเลยแหละนะครับรถมันใหม่นะครับเนี่ย158ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเกียร์เร็วนะครับเกียร์ high นะครับ1 2 3 4นะครับลองไล่เกียร์นะครับ เกียร์1นะครับผมอันนี้เกียร์2ความรู้สึกอะไรมันก็ยังเหมือนรถใหม่นะครับ แล้วที่สำคัญมันก็ได้อุปกรณ์ หน้าหลังใหม่ด้วยนะครับใบดันนี่ก็ติดให้ใหม่นะครับ ผานหลังก็ให้ของใหม่3นะครับ3ไฮนะครับ นี่สำหรับเกียร์เดินหน้านะครับ มาลองถอยหลังบ้าง เกียร์1นะครับ2 3นะครับ โอเคนะครับเกียร์อะไรก็ปกตินะครับ ความรู้สึกเวลาขับอะไรพวกนี้ก็ ใกล้เคียงกับรถใหม่นะครับ มิติตัวรถนะครับเวลานั่งเวลาอะไรมันก็จะดูสูงดู เหมือนดูมันกว้างกว่านะครับคูโบต้านะครับถ้าเทียบกันนะความรู้สึกนะครับพวก ฝากระโปรงอะไรพวกนี้มันดูแบบดูสูงอะรถมันดูสูงนะครับดูสูงดูโปร่งเนี่ยดูหลังคาเนี่ยโครงเคิงอะไรมันจะสูงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เครื่องเกียร์นะครับ ดีเลยนะครับ รถสภาพใหม่ 351A นะครับ รถขนาด 51 แรงนะครับ คันนี้รถปี 66 นะครับ ใช้งาน 150 ชั่วโมงนะครับ รถแท้ไมล์แท้นะครับ รถสภาพใหม่เดิมๆทั้งคันนะครับ รถใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ 850,000นะครับ อุปกรณ์ใบดันผานพรวนนะครับ ตอนนี้เป็นมือ2นะครับ แต่ยังใหม่อยู่นะ 150 ชั่วโมง ราคาเงินสดอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับ ทุนจากรถใหม่ไปเกือบครึ่งนะครับ หายไปเยอะเลยนะครับ รถก็สภาพใหม่แล้วก็สำคัญผ่อนได้ด้วยนะครับ ผ่อนกับยันม่านะครับ เงื่อนไขการผ่อน การวางดาว ระยะเวลาการผ่อน เอกสารยังไงโทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทร 0994945351 นะครับ สามารถจัดได้ทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนเนี่ยสามารถจัดได้นะครับ แล้วก็ทางร้านมีบริการขนส่งทั่วประเทศนะครับยังไงถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็โทรมาได้เลยครับ